ในฐานะคณบดีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยศิลปากร ผมขอต้อนรับนักศึกษาใหม่ทุกคนเข้าสู่ครอบครัว SUMS SUMS ผลรวงแห่งความสำเร็จ หรือคณะวิทยาการจัดการของเราอย่างอบอุ่นที่สุดนะครับ วันนี้ถือเป็นการก้าวแรกของการเดินทางที่จะพาน้องใหม่ไปสู่ประสบการณ์การเรียนรู้ที่สนุกท้าทาย และเต็มไปด้วยโอกาสมากมาย คณะของเราเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่จะสร้างนักจัดการรุ่นใหม่ ที่มีทั้งความรู้ ความสามารถ ทักษะ และคุณธรรม เพื่อให้ก้าวทันโลกการทำงานที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ภายใต้แนวคิด ปัญญาที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน Wisdom for Sustainable Success ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของทุกสิ่งที่เราทำที่คณะวิทยาการจัดการแห่งนี้ จากนี้ไปน้องใหม่จะได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับ ได้ฝึกฝน ฝึกคิด ฝึกการทำจริง ผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่คณะจัดเตรียมไว้ และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การที่น้องใหม่จะได้มีมิตรภาพดีๆ จากเพื่อนร่วมรุ่น อาจารย์ บุคลากรและรุ่นพี่ ที่พร้อมจะช่วยเหลือและเดินไปด้วยกันครับ ปีการศึกษา 2568 นี้ คณะมีนักศึกษาใหม่ 1,700 คนใน 10 สาขาวิชา และมีนักศึกษารวมแล้วประมาณ 6,000 คน ทั้งที่เพชรบุรี บางรัก และเมืองทองธานี ผมขอฝากถึงน้องใหม่ว่าช่วงชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นช่วงชีวิตที่มีค่ามาก อยากให้ทุกคนกล้าที่จะคิด กล้าที่จะลงมือทำ แล้วก็ฝันให้ไกล เพราะคณะวิทยาการจัดการของเราจะเป็นเวทีให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนหรือด้านกิจกรรมก็ตาม สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้น้องๆทุกคนสนุกและมีความสุขในชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยศิลปากร และเติบโตเป็นบัณฑิตที่พร้อมจะสร้างความเปลี่ยนแปลงดีๆ ให้กับสังคม ขอต้อนรับอีกครั้งนะครับสำหรับนักศึกษาใหม่รุ่นที่ 24 ของคณะวิทยาการจัดการ ในปีที่มหาวิทยาลัยศิลปากรของเรามีอายุ 82 ปี ยินดีกับทุกคนครับ